ตัวอย่าง การสวดกรรมวาจาสมมติตน เพื่อสอนซ้อม อุปสัมปทาเปก คู่ ในการสวดกรรมวาจา นาคคู่นั้น มีสิ่งที่ควรเปลี่ยนแปลง 3 จุด จุดที่ 1 ชื่อฉายานาค ให้ตามด้วยจะ เช่น ถาวโรจะ สุธีโรจะ จุดที่ 2 คำว่าอุปสัมปทาเปกโข หมายถึงนาคคนเดียว ให้เปลี่ยนเป็น อุปสัมปทาเปกขา จุดที่ 3 ฉายาที่เป็น ทุติยาวิภัตติ ซึ่งปกติ ออกเสียงเป็นอัง เป็นอิง หรือเป็นอุง ให้ตามด้วยจะ อัง บวกจะ ออกเสียงเป็น อันจะ หรืออิงบวกจะ ออกเสียงเป็น อินจะ หรืออุงบวกจะ ออกเสียงเป็นอุนจะ ซึ่งจะได้สวดเป็นตัวอย่าง ชื่อพระอุปัชฌาย์มีชื่อว่า สุจิตโต ชื่อนาคคนที่หนึ่งมีชื่อว่าถาวโร นาคคนที่สองมีชื่อว่าสุธีโร สุนาตุ เมภันเตสังโฆ ถาวโรจา สุธีโรจา อายสมโตสุจิตตัสสะอุปสัมปทาเปขา ยะทิสังคสะปตะกัลลัง อะหัง ถาวรัญจา สุธีรัญจา อนุสาสยยัง ต่อไปเป็นตัวอย่างการสวดกรรมวาจา เรียกอุปสัมปทาเปกคู่เข้าหมู่สงฆ์ มีจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ดังนี้ จุดที่ 1 อนุสิทโถ เป็นเอกพจน์ เปลี่ยนเป็นอนุสิทธา เป็นพหูพจน์ โส เปลี่ยนเป็นเต และ อาคัจฉยะเป็นเอกพจน์ เปลี่ยนเป็น อาคัจฉยุง ซึ่งจะสวดเป็นตัวอย่างดังนี้ สุนาตุ เมภันเตสังโฆ ทาวโรจา สุธีโรจา อายสมโตสุจิตตสะอุปสัมปทาเปขา อนุสิทธาเตมยา ยะทิสังคสะปตะกัลลัง ทาวโรจา สุธีโรจา อาคัจชัยยุง ต่อไปเป็นตัวอย่าง การบอกอปโลกประเดียงสงฆ์สำหรับอุปสัมปทาเปกคู่ ในการอปโลกนั้นมี จุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลง อายัง ให้ตามด้วยจะ เป็นอายัญจะ อากังคมาโน เปลี่ยนเป็นอากังคมานา ยาจติ เปลี่ยนเป็นยาจันติ อิมังให้ตามด้วยจะ เป็น อิมันจะ ดังนี้ อิทานิโคพันเต อายัญจะทาวโรนามะสามเนโร อายัญจะสุธีโรนามะสามเนโร มะมะอุปสัมปทาเปคาอุปสัมปทังอากังขมานาสังขังยาจันติ อหังสัพพมิมังสังขังอัจเชสามิ สาธุพันเตสัพโพยังสังโฆ อิมันจะทาวรังนามะสามเนรัง อิมันจะสุธีรันนะสุธีรังนามะสามเนรัง อันตรายิเกธัมเมปุจฉิตวา ตัทธะปตกัลลตังยตวา ยติจตุเทนะกัมเมนะอกุเปนะทานาระเหนะอุปสัมปาเทมาติ กัมมะสนิทานังกโร ตุ ตัวอย่างการสวดกรรมวาจาสมมติตน เพื่อสอบถามอันตรายิกธรรม นาคคู่ สุนาตุ เมพันเตสังโฆ อายัญจะทาวโร อายัญจะสุธีโร อายสมโตสุจิตตสะอุปสัมปทาเปคา ยะทิสังคสะปตะกัลลัง อหังทาวรัญจะ สุธีรัญจะ อันตรายิเกธัมเมปุจชัยยัง